ดอกเดียวเอาอยู่ โอ้โห แม่ 44,000นะคะแตกแล้ว เรียบร้อยนะรับมา 26,323 บาท เอาเรื่องมากแม่ โอ้โห เพิ่มไป
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทั้งหลายนะคะกลับพบกับเราเช่นเคยนะจ๊ะมาวันนี้นะเราไปลากคุมทรัพย์แม็กแอสใส่กันเลยนะจ๊ะวันนี้นะทุน 1,200 บาทนะคะได้กำไรมาจากเกมที่แล้วเนี่ยฟาดไป 40,000 กว่าบาทนะจากเกมที่แล้วมาต่อกันเลยแล้วกันนะ เริ่มกันที่ bet 10 บาทก่อนนะจ๊ะแม่ นะใครจะดูย้อนหลังว่าเล่น bet เท่าไหร่แตกไหมไปดูย้อนหลังกันได้ที่ช่องเราเนี่ยเมื่อกี้เกมมัด 44,000นะจัดเต็มไปเลยนะ เอามาต่อเกมนี้เลยแล้วกันมาลากขุมทรัพย์กันต่อเลยนะ สวยจ้ะแม่ ขอปังๆยังไงซะโอ้โหชมพูมาแล้วชมพูมาแล้วตัวเต็งเลยนะเนี่ยตัวตึงเลยปัง ลงมาสิโอ้โหจัดเต็มมาก เอาเรื่องนะ รับ super mega ไปเลยก้อนแรกของเรา 5,699 บาท โอ้โหปัง เอาเรื่องนะไปกันต่อนะจะไปกันต่อนะ ลุ้นกันแบบจ้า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 เลยนะ bet 10 บาทนะ bet 10 บาท เริ่มกันเลยนะใครอยากจะลองตามอุ้ยมาอีกแล้วพี่ชมพูเรา โอ้โหปังแม่ไหลไม่พักเลยอะเอาเรื่องนะ 2,193 บาท นี่ bet 10 บาทนะแม่แตกขนาดนี้เอาเพิ่ม bet เป็น 30 เลยแล้วกัน เพิ่ม bet ลองดูนะเผื่อจะได้กำไรเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะทุนน้อยก็สามารถเล่น bet น้อยๆก่อนได้ เพราะว่าสามารถเล่นได้ตั้งแต่ 1 บาทขึ้นไปเลือกได้เลยนะคะจะบอกว่าเล่น bet แค่ไหนมันก็แตกนะคะอยู่ที่ดวงอยู่ที่เวลาด้วยนะ ลองดูได้นะคะลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะจ๊ะ เอารับมาอีกนะ726 บาทเลย726 บาทเนี้ยไปกันต่อนะ bet 40นะ bet 40นะ ยังไงจะไม่เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ สวยๆจวดๆจ๊าดๆมา เอาเรื่องเอาเรื่อง สุดยอดอ่ะไปกันต่อนะ ใครที่ไม่มีธนาคารนะคะ เว็บนี้เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์นะ ลิงก์ใต้คลิปนี้เขารองรับ True Money Wallet ด้วย ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำเลยสำหรับใครที่ได้กำไรที่พอใจแล้วถอนได้ทุกเมื่อเลยนะคะมา ขออีกสักหน่อยมายังไงจ๊ะ scatter ลงมาขออีกหนึ่งตัว ขออีกหนึ่งตัวแม่มาลงมา มาไหมจ๊ะ ขออีกหนึ่งตัว ปังปังลงเอ๋ยอ่ะไม่เป็นไร นะ ได้พี่เจ็บมานะคะขออีกหนึ่งตัว ขออีกหนึ่งตัวนะคะมา โอ้โห ไม่ลงเลยแม่ ยังไงจ๊ะ ลงไหม Scatter ขออีกหนึ่งโอ้โหแม่ไม่ลงให้เลยปังอ่ะไม่เป็นไร รับมา900 บาทนะ ไปกันต่อเลยนะคะเพิ่ม bet เป็น70 บาทก็แล้วกันไป ลุยกันต่อนะคะจะจัดต่อขอกำไรอีกสักนิดนะ ตอนนี้นะคะทุนของเรา 1,200 นะกำไรหมื่นแตกเรียบร้อย เราขออีกสักนิดสักหน่อยก็แล้วกันมา สวยแม่ ปัง เอาเรื่อง ไหลไม่พักเลย จัดเต็มมารับก้อนโตมาแม่ 7,959 บาทโอ้โห super mega ไปเลยนะ ต่อกันอีกสักหน่อยก็แล้วกันนะใครที่ไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะกดติดตามช่องเราไว้เลยนะแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยเราจะมาลงคลิปกันให้ดูทุกๆวันเนี่ยเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเนี่ยขอให้รวยขอให้ปังทุกคนอ่ะ ไปต่ออีกสักหน่อยนะแม่นะ 17,000แล้วตอนนี้นะ ขออีกหน่อยขออีกหน่อยขอปั๊วปั๊วปังปัง ยังไงพี่เขียวเรามาแล้วพี่เขียวเรามาแล้วเลียงไหม จัดเต็มมาโอ้โหแดงมาอีกแม่ ดอกเดียวเอาอยู่ โอ้โหแม่ 44,000 นะแตกแล้ว เรียบร้อยนะคะรับมา 26,323 บาทเอาเรื่องมากแม่ โอ้โหเพิ่มไปเป็นร้อยนะเพิ่มไปเป็นร้อยนะขออีกสักหน่อย พี่เคยังไงสวยแม่ กำไรเรานะจะครึ่งแสนแล้วแม่จะครึ่งแสนแล้ว ล่าสุด 45,000 ทุน 1,200 นะจ๊ะ โอ้โหมาอีก อย่าไปยอมโอ้โหรับก้อนโตมาเต็มๆเลยนะ 21,725 บาทเอาเรื่องมากแม่ดอกนี้เนี่ยจัดเต็มไปเลยนะกำไรเรา 65,800 นะขอตัวไปถอนก่อนก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวเอากำไรตรงนี้ไปต่อกันเกมหน้าเลยใครไม่อยากจะพลาดก็ตามมานะจ๊ะกดติดตามช่องไว้นะจ๊ะแล้วเจอกันจ้าบ๊ายบาย